แม่เป็ดสอนเรื่องแบ่งปัน ที่เราแบ่งนั้นเรียกว่าน้ำใจ เด็กดีต้องรู้จักการแบ่งปันนะจ๊ะ เป็ดน้อยแบ่งของเล่นให้น้องด้วยนะจ๊ะ ของเล่นชุดใหม่ได้มา แบ่งกันนะจ๊ะ จำได้ใช่ไหม เป็ดน้อยฟังแล้วส่ายหน้า ไม่แบ่งดีกว่า เก็บไว้เก็บไว้ พี่เป็ดจ๋า น้องขอเล่นด้วยสิจ๊ะ เป็ดน้อยไม่อยากแบ่งน้อง หยิบของเข้าห้อง ไม่ให้ ไม่ให้ น้องเป็ดรีบวิ่งตามมา พี่เป็ดน้อยจ๋าเล่นด้วยได้ไหม เป็ดน้อยหวงข้าวหวงของ ตะโกนบอกน้อง ไม่ให้ ไม่ให้ วันหยุดเพื่อนๆมาหา ถามเป็ดน้อยว่าเล่นด้วยได้ไหม เป็ดน้อยจอมหวงรีบบอก ไม่แบ่งให้หรอก ไม่ให้ ไม่ให้ เล่นคนเดียว อยู่ทุกวัน ของเล่นของฉัน ไม่แบ่งให้ใคร ฉันเล่นคนเดียว ไม่แบ่งใครหรอก เวลาผ่านไปเริ่มเหงา เป็ดน้อยนั่งเศร้า เพื่อนๆไปไหน ได้ยินเสียงจากนอกห้อง ทั้งเพื่อนทั้งน้อง หัวเราะกันใหญ่ ล้อมวงนั่งเล่นด้วยกัน ของเธอของฉัน แบ่งปันกันได้ เป็ดน้อยแบ่งบ้างดีกว่า ที่แม่สอนมา เป็ดเริ่มเข้าใจ เอ่ยปากชวนเพื่อนชวนน้อง มาเล่นในห้องกับเป็ดน้อยไหม น้องเป็ดร้องเฮเสียงดัง เพื่อนๆยิ้มกว้าง ต่างบอกขอบใจ เป็ดน้อยรู้จักแบ่งปัน ได้เล่นด้วยกันกับเพื่อนมากมาย เป็ดน้อยไม่แบ่งหรอกนะ เปลี่ยนเป็นได้จ้ะ แบ่งได้แบ่งได้ ฮ่า เป็ดน้อยไม่แบ่งให้หรอก